New Bike Day เรื่องดีๆจากโลกจักรยาน โดยเอี่ยวศิวภาคเจียนวนาลี
ขอต้อนรับเข้าสู่ New Bike Day ครับ ผมเอี่ยวศิวภาคนะครับ เมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนนะครับ ผมมีโอกาสได้ไปร่วมงานทริปจักรยานที่ชื่อว่า A Safe Journey with Her นะครับ มันเป็นทริปที่ร่วมจัดด้วย โดยหน่วยงานที่ค่อนข้างเยอะมากนะฮะ นั่นก็คือกรุงเทพมหานคร สถานเอกอัครราชทูตเบลเยียม เนเธอร์แลนด์ แล้วก็ลักเซมเบิร์กประจำประเทศไทย ยู เอ็น เอฟ พี เอ ยู เอ็น Women ร้านกาแฟคาเฟ่เวโลโดม อาเด และองค์กรที่ทำงานด้านรณรงค์เกี่ยวกับความรุนแรงกับผู้หญิงนะครับ จริงๆแล้วมีเยอะมากนะครับ คือเมื่อกี้ผมพยายามอ่านช้าๆเพราะว่ามีมีคนที่เกี่ยวข้องเยอะนะครับผม ก็จริงๆเทปนี้อยากจะเล่าเบื้องหลังของเทปนี้สักนิดนึงนะครับ มันมีมีมีความคิดกับเทปนี้อยู่ สองสาม ข้อเหมือนกันนะฮะ ตอนตอนที่ผมจัดไป อันดับแรกคือผมรู้สึกว่า เอ่อ มันเป็นทริปที่ถ้าเกิดว่าไม่ได้เล่าเบื้องหลังให้ฟังคนอาจจะไม่เข้าใจว่าเรื่องสิทธิมนุษยชน เรื่องปัญหาความรุนแรงกับผู้หญิงเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับจักรยานจักรยานยังไงนะครับอันนั้นอันนั้นข้อหนึ่ง ข้อที่สองคือผมรู้สึกว่าเส้นทางเบื้องหลังของของการจัดทริปนี้จริงๆแล้วก็มีเรื่องราวน่าสนใจเบื้องหลังอยู่เหมือนกันนะครับ วันนี้ก็เลยอยากจะมาเล่าให้ฟังคร่าวๆนะครับผม อันดับแรก พูดถึงที่มาของทริปนี้นิดนึงนะครับ ก็คือถ้าจำไม่ผิดเนี่ยน่าจะประมาณสักช่วง ประมาณเดือน กันยาหรือว่าประมาณ ผมถ้าจำไม่ผิดผมน่าจะประมาณกันยานะครับ ผมได้รับการติดต่อจากทางกรุงเทพมหานครนะครับ แล้วก็ทางร้านคาเฟ่เวโรโดมนะครับ ชื่อพี่เป้นะครับ พี่เป้เป็นเป็นหนึ่งในเจ้าของร้านนะครับ ก็โทรมาเพื่อขอคำปรึกษาในแง่ของการช่วยจัดทริปจักรยานทริปหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นทริปที่จะทำงานร่วมกับสถานทูตสามประเทศนะครับ อย่างที่ผมบอกไป แล้วก็ มีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องผู้หญิงเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ ซึ่งตอนนั้นที่เท่าที่ฟังโจทย์ผมก็ค่อนข้าง งงๆนิดหน่อยว่าเอ๊ะมันเกี่ยวข้องยังไงกับเรื่องระหว่างจักรยานกับผู้หญิงนะครับ ก็เขาก็พยายามอธิบาย ที่มาที่ไปของมันให้ฟังนะครับ คือคือต้องบอกอย่างนี้ครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย ในช่วง ประมาณนี้ครับประมาณช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี่ยมันจะเป็นมันจะมีแคมเปญรณรงค์เกี่ยวกับเรื่องปัญหาความรุนแรงกับผู้หญิงนะครับ ถ้าถ้าเกิดว่าเป็นภาษาอังกฤษคือ gender violence นะฮะ มันจะเป็นแคมเปญที่ พูดถึง สิบหก วันในการรณรงค์ปัญหานี้นะครับ ถามว่าทำไมต้อง สิบหก วันจริงแล้วมันมีมันมีเรื่องราวค่อนข้างค่อนข้างยาวเหมือนกันนะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดย่นย่อให้สั้นๆก็คือมันเป็นเหมือนช่วงเวลาที่เขาพยายามจะ raise awareness ทำให้สังคมรับรู้ถึงเรื่องปัญหาความรุนแรงต่อผู้หญิงมากขึ้นนะครับ เพราะว่าโดยธรรมชาติของปัญหานี้เนี่ยมักจะเป็นปัญหาที่ไม่ค่อยถูกพูดถึงในวงกว้างเท่าไหร่ ส่วนหนึ่งก็คือ พอมีความรุนแรงเกิดขึ้นเกิดขึ้นกับผู้หญิงเยอะๆนะครับ คนที่เป็นเหยื่อหรือคนที่เป็นผู้ถูกกระทำส่วนส่วนมากมักจะเงียบนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยมีการ ถูกพูดถึงหรือว่าการนำปัญหานี้ไปแก้ไขปัญหาอย่างจริงจังสักเท่าไหร่นะครับผม แคมเปญนี้จริงๆแล้วมันเริ่มมาจากทางฝั่ง ยู เอ็น Women กับ ยู เอ็น เอฟ พี เอ นะครับเป็นหลัก ก็ ทีนี้ ตัวทัว topic เกี่ยวกับเรื่องผู้หญิงเนี่ยในช่วงประมาณเดือนประมาณนี้เนี่ย ก็ในอีกฝั่งนึงอีกฝั่งอีกด้านหนึ่งนะครับ ทางสถานเอกอัครราชทูตสามประเทศเนี่ย ก็คิดว่าอยากจะทำงานในลักษณะของ topic นี้นะครับ แล้วก็ใน topic นี้เนี่ยมันจะมีมันจะมีข้อมูลอยู่ชุดหนึ่งที่บอกว่า ตัวชี้วัดหนึ่งที่เราจะ สามารถบอกได้ว่าเมืองเมืองนั้นเนี่ย ปลอดภัยกับผู้หญิงมากน้อยแค่ไหนเนี่ยก็คือถ้าเมืองนั้นมีผู้หญิงออกมาปั่นจักรยานในชีวิตประจำวันมากขึ้นเนี่ยมันมันเป็นเหมือนเหมือนหนึ่งในตัวชี้วัดที่บอกว่า ปัญหาเรื่องความรุนแรงกับผู้หญิงเนี่ยจะน้อยลงนะครับผมซึ่ง ฟังทีแรกอ่ะมันเหมือนจะเอ๊ะใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเล่าเล่าที่มาความเชื่อนี้ให้ฟังนิดนึงก็คือว่า จริงๆแล้วต้องต้องบอกอย่างนี้ครับว่า ไม่ใช่แค่กับ จักรยานอย่างเดียวหรอกครับ พาหนะที่อยู่บนท้องถนนหรือ transportation ที่ที่ที่อยู่ในเมืองเนี่ย มักจะมี bias หรือมีมีกำแพงบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องเพศเข้ามาเกี่ยวข้องอยู่เสมอนะครับ ผู้หญิงในหลาย ๆ ประเทศเนี่ยมักจะไม่ได้รับอนุญาตให้เดินทางไปไหนต่อไหนได้อย่างอิสระเสรีมากนักนะครับ หรือถ้าเกิดว่าเดินทางได้ได้จริง ๆ เนี่ยก็จะมีอคติหรือมีกำแพงอะไรบางอย่างอยู่ในใจเสมอนะครับ ฟังอย่างนี้อาจจะไม่ get ไม่ get ใช่ไหมครับ แต่ลองนึกภาพตามดูนะครับ ผมลองยกตัวอย่างที่ใกล้ตัวพวกเราง่ายมากๆอยู่เลือกอยู่ สองสาม ข้อนะครับ ข้อแรกคือถ้าเกิดว่าเวลาคุณขับรถไปเนี่ยแล้วคุณเจอรถคันหนึ่งที่ขับรถไม่ค่อยดีฮะแบบปาดซ้ายปาดขวาหรือบางทีก็ฉลับมาแซงในจังหวะที่ไม่ควรนะครับ ในหัวคุณนะฮะมักจะคิดอยู่เสมอว่า เอ๊ะ รถคันนี้ผู้หญิงขับหรือเปล่านะครับ ซึ่งฟังดูมันเหมือนจะไม่ make sense เลยนะฮะ คือทำไมอยู่ดีเราต้องมานั่ง blame ว่าผู้หญิงเป็นคนขับรถแย่ด้วยใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่า วัดในแง่เชิงสถิติของคนขับที่หมายถึงว่าคนที่ขับรถจริงๆเนี่ย ผมว่า ส่วนใหญ่เลยนะครับที่ที่มักจะเห็นว่าคนที่ขับรถไม่ค่อยเก่งบนท้องถนนเนี่ยส่วนมากจะเป็นผู้หญิงนะครับซึ่งผู้หญิงฟังอย่างนี้ก็อาจจะแย้งผมมาว่าเฮ้ยมันไม่จริงหรอกแบบโอ้คุณศิวภาคก็ไบแอสเกินไปนะครับแต่ผมก็พบอีกข้อมูลอีกด้านเหมือนกันว่า ผมก็เคยเคยนั่งรถไปกับบางทีก็เป็นเพื่อนบ้างรุ่นพี่บ้างเอ่อหรือภรรยาผมเองบ้างนะเวลาขับรถไปเนี่ย แม้แต่ผู้หญิงที่เป็นคนขับเองครับเวลาเจอเจอคนขับรถที่นิสัยไม่ค่อยดีหรือว่ามีลักษณะการขับที่ที่สายไปสายมาเนี่ย ก็มักจะอุทานหรือว่าคอมเมนต์ขึ้นมาเสมอว่าอันนี้ผู้หญิงขับหรือเปล่าซึ่งจริงๆแล้วมันอาจจะ ดูไม่ค่อยมีที่มาที่ไปแต่ว่าผมรู้สึกว่าสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่ฝังหัวอยู่ในพวกเราอยู่พอสมควรนะครับโดยไม่ไม่ทราบสาเหตุจริงๆว่าเป็นเพราะอะไรนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งของของเรื่องอคติต่อเพศที่มีต่อ transportation ในเมืองนะครับหรือการการเดินทางในเมืองเนี่ย หรือถ้าเกิดว่า คุณเห็นผู้หญิง ที่เป็นโชเฟอร์หรือว่าเป็นคนขับที่ เป็นคนขับ บริการขนส่งสาธารณะเช่นเป็นคนคนขับรถเมล์หรือเป็นคนขับรถสองแถวก็ได้ฮะสมมุติว่าสมมติว่าเป็นเป็นพื้นที่ที่มีสองแถวเยอะเนี่ยเราก็มักจะมีคำถามหรือมีอะไรอยู่ในใจเสมอนะครับซึ่ง ด้วยอคติชุดนี้ครับ มันเลยเป็นเป็น เหมือนทางองค์กรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องสิทธิมนุษยชนกับองค์กรที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องผู้หญิงเนี่ย ก็พยายามเอาจุดเนี้ยมาวิเคราะห์มาดูข้อมูลแล้วก็มาแก้ไขปัญหานะครับ ถ้าเกิดว่าผมยกตัวอย่างที่มันสุดขั้วกว่านั้นนะฮะก็อาจจะต้องเป็นประเทศอย่างอัฟกานิสถานนะครับ อัฟกาอัฟกานิสถานเนี่ย ก็ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าในบริบทของประเทศเขาเนี่ยผู้หญิงมักจะไม่ค่อยมีสิทธิ์มีเสียงสักเท่าไหร่ แทบจะในทุกๆเรื่องเลยนะครับทั้งเรื่องการศึกษาการศึกษานี่หนักมากนะฮะแบบผู้หญิงห้ามเรียนหนังสือหนักมาก หรือการออกสื่อต่างๆเนี่ยก็ยากมากๆนะครับ ถ้าจำไม่ผิดประมาณช่วงสักช่วงกลางปีนี้ครับที่มีเหตุการณ์ กองทัพสหรัฐอเมริกาเนี่ยถอนกำลังออกจากประเทศอัฟกานิสถานกลุ่มตาลิบันกลับเข้ามายึดครองประเทศอีกครั้งหนึ่งนะครับช่วงนั้นก็จะมีข่าวในวงการจักรยานที่ว่า กลุ่มผู้หญิงที่พยายาม รณรงค์เรื่องเรื่องสิทธิมนุษยชนผ่านจักรยานนะครับเราออกมา รณรงค์ให้ผู้หญิงหันมาใช้จักรยานในชีวิตประจำวันในอัฟกานิสถานเนี่ยเริ่มทยอยถูกจับมากขึ้นหลังจากที่ตาลิบันเข้ามายึดครองนะครับเพราะโดยความเชื่อของตาลิบันเขารู้สึกว่าผู้หญิงไม่ควรจะออกมาเดินทางเพ่นพ่านแบบนี้บนท้องถนนอันนี้พูดกันตามตรงนะฮะพูดกันแรงๆหน่อย โดยเฉพาะจักรยานจักรยานนี่เป็นพาหนะที่เราเห็นคนขับคนขี่ชัดเจนมากนะครับ แล้วก็เป็นพาหนะที่ผมผมรู้สึกว่ามันมีสัญลักษณ์มันเป็นสัญลักษณ์ของความอิสระอยู่พอสมควรเพราะว่าจักรยานเป็นพาหนะที่ ไม่ได้แพงมากนะคือคนเข้าถึงง่ายนะครับถ้าพูดถึงจักรยานแบบในระดับสากลในระดับแมสนะฮะ แล้วมันก็เป็นสัญลักษณ์ของความอิสระในแง่ที่ว่า คุณไม่จำเป็นต้องใช้ทักษะอะไรมากมายในการใช้มันนะครับคือจักรยานถ้าเกิดว่าคนเป็นผู้ใหญ่ส่วนมาก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขี่เป็นอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ไม่ต้องใช้น้ำมันมันคือมันมีความอิสระหลายๆอย่างถ้าเกิดว่าคุณมีจักรยานอย่างนั้นคุณก็สามารถเคลื่อนที่จากจุด A ไปจุด B เนี่ยค่อนข้างง่ายกว่าสะดวกกว่านะครับผมแล้วก็เป็นพาหนะที่สามารถเข้าถึงได้ทุกๆชนชั้นจริงๆนะฮะ อันเนี้ยมันเป็นมันเป็นเหมือนที่มาความเชื่อเรื่องนี้ที่ว่า ถ้าสมมุติว่าเมืองใดเมืองใดก็ตามเนี่ยอนุญาตให้ผู้หญิงออกมาใช้จักรยานได้อย่างอิสระเนี่ยมันก็เป็นเหมือนตัวบ่งบอกว่าผู้หญิงสามารถมีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินในด้านอื่นๆเช่นเดียวกันนะฮะเป็นข้อมูลที่เขานำมาเปรียบเทียบกันเช่นเดียวกันถ้าเกิดว่าเมืองเมืองไหนที่ผู้หญิงไม่กล้าออกมาขี่จักรยานหรือ ออกมาขี่แล้วไม่ปลอดภัยเท่าไหร่นะครับก็จะค่อนข้างมีปัญหาในในในประเด็นนี้เช่นเดียวกันในในเมืองในเมืองนั้นนะฮะ โอเคทีนี้กลับมาเรื่องทริปจักรยานครับคือคือด้วยข้อมูลชุดนี้ตอนที่ผมคุยกับพี่เป้เนี่ยก็ ก็รู้สึกว่าเออดูเหมือนน่าสนใจดีแต่นิดนึงก็คิดว่า มันมันจะเหมาะกับบริบทเมืองไทยหรือเปล่าเพราะว่า เอ่ออย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะฮะเวลาเราเล่าเรื่องจักรยานกับสิทธิผู้หญิงเนี่ย มันจะมีความมันจะมีคำถามอยู่นิดนึงเสมอเพราะว่าในในบ้านเมืองเราอะครับในหลายๆจังหวัดไม่ไม่ใช่เฉพาะแค่กรุงเทพเนี่ย เราเห็นผู้หญิงขี่จักรยานเป็นเรื่องปกติมาก เราเห็นจักรยานแม่บ้าน เราอาจจะเห็นญาติพี่น้องหลายๆคนสมัยก่อนๆนะฮะเด็กๆเนี่ยก็ขี่จักรยานกันเป็นเรื่องปกติมากขี่จักรยานไปจ่ายตลาดกันเป็นเรื่องปกติซึ่งเป็นเรื่องดีอยู่แล้วนะฮะแต่ว่าเอ่อพอเราจะทำเรื่องนี้ให้มันเป็นเหมือนหนึ่งในสัญลักษณ์ของการรณรงค์เรื่องผู้หญิงเนี่ย ผมคิดว่ามันอาจจะต้องการอะไรบางอย่างที่มันเพิ่มเติมมากกว่านั้นนะครับ เพราะว่าตอนแรกที่ที่คุยกันเนี่ยมันมีทรงว่ากิจกรรมเนี่ย เขาอยากจะทำให้มันเป็นเหมือนการสร้าง awareness ในในในเป็นอาจจะเป็นเป็นเหมือนทำกิจกรรมหนึ่งวันเพื่อสร้าง awareness เกี่ยวกับเรื่องเอ่อความรุนแรงกับผู้หญิงนะครับภายใต้แคมเปญ สิบหก วันที่ผมเล่าไปตอนต้นนะฮะ ซึ่งการจัดทริปจักรยานเนี่ยจริงๆแล้วก็เป็นหนึ่งในทางเลือกหนึ่งที่ดีเพราะว่ามันก็มีเรื่องที่ ค่อนข้างเชื่อมโยงกันนะฮะเรื่องจักรยานกับผู้หญิงแล้วก็ ผมว่ามันก็เป็นกิจกรรมที่ดูน่าสนุกดีนะฮะเราแทบจะไม่เคยมีทริปจักรยานที่จัดโดยองค์กรระดับแบบเนี้ยนานมากแล้วนะฮะโดยเฉพาะช่วงช่วงโควิดที่ผ่านมานี่หายไปเลยนะฮะ แต่ว่าจะทำยังไงให้มันเหมาะกับกรุงเทพนะครับให้ให้มันเหมาะกับบ้านเราก็ ระหว่างนี้ผมก็มีไปขอคำปรึกษาจากพี่อีกสองท่านนะครับซึ่งสำคัญมากกับทริปนี้นั่นก็คือพี่ปุ้มกับพี่สันตินะครับจาก Big Tree และสมาคมเครือข่ายต้นไม้ในเมืองนะครับผมมูลนิธิมูลนิธิเครือข่ายต้นไม้ในเมืองครับขอโทษนะ ก็ พี่ปุ้มกับพี่สันติก็พยายามช่วยคิดนะครับว่าเอ๊ะด้วยกิจกรรมแบบนี้ถ้าเกิดว่าจะทำให้มันเกี่ยวข้องกับผู้หญิงเนี่ยมันควรจะเป็นยังไงครับ ผมก็เลยออกความเห็นอยู่ข้อนึงไปว่ามันน่าจะทำให้ทริปเนี่ยมันมีคอนเทนต์หรือมันมีอะไรบางอย่างที่สามารถนำไปเล่าต่อได้ไม่ไม่ได้จบแค่ตัวอีเวนต์อีเวนต์นี้อีเวนต์เดียวนะฮะ ก็นึกไปถึงว่าสมัยก่อนเนี่ย a day กับ Human Rights ก็เคยจัดทริปจักรยานที่พาผู้คนหรือพาคนในทริปเนี่ยไปเรียนรู้เรื่องราวต่างๆหรือความรู้ต่างๆในหลายๆประเด็นนะครับผ่านการขี่จักรยานนะครับผม คิดว่าจริงๆแล้วมันก็น่าจะ adapt กับ กิจกรรมนี้ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ลองพยายามคิดดูว่าในกรุงเทพเนี่ยมันมีสถานที่ ใดบ้างที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องผู้หญิงหรือมันสามารถมันสามารถพูดเรื่องความสำคัญของผู้หญิงต่อสังคมนะฮะในในในบริบทแบบไทยเนี่ยมีที่ไหนบ้างนะครับก็ลองช่วยกันคิดดูแล้วก็ พี่ปุ้มก็ช่วยเยอะมากนะฮะกับกับทริปนี้นะครับสุดท้ายเราได้ตัวเลือกมาสามสถานที่นะครับนั่นก็คือมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับชุมชนบางลำพูและ วัดเทพธิดารามวรวิหารนะครับ ทำไมต้องเป็นสามที่นี้นะครับก็เดี๋ยวจะค่อยๆเล่าเล่าไปทีทีทีละที่แล้วกันนะครับ ธรรมศาสตร์เนี่ยจริงๆแล้ว choice แรกที่ผมคิดถึงกับธรรมศาสตร์เนี่ยผมคิดถึงผู้หญิงท่านหนึ่งซึ่งเป็นเหมือน role model ของธรรมศาสตร์มากๆนะครับนั่นก็คือท่านผู้หญิงพูนสุขพนมยงค์นะครับก็เป็นภรรยาของอดีตนายกรัฐมนตรีปรีดีพนมยงค์นะครับซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับก็เป็นหนึ่งในผู้หญิงคนสำคัญของประเทศนี้นะครับทุกคนรู้จักกันดี จริงๆอ่ะทีแรกคิดว่า ปั่นไปธรรมศาสตร์เพื่อให้คนธรรมศาสตร์เล่าเรื่องท่านผู้หญิงน่าจะดีนะครับแต่ว่าธรรมศาสตร์ก็มีความน่าสนใจในระดับที่ลึกกว่านั้นนะครับก็คือว่า ช่วงสักประมาณช่วงปี สองพันสิบเก้า ในธรรมศาสตร์ได้ร่วมมือกับ ยู เอ็น Women นะครับในการทำแคมเปญที่เกี่ยวข้องกับการรณรงค์เรื่องเอ่อ ต่อต้านความรุนแรงกับผู้หญิงในสถานศึกษานะครับ แล้วพอไปคุยกับธรรมศาสตร์จริงๆแล้วเนี่ยย้อนไปไกลกว่า สองพันสิบเก้า นะครับจริงๆแล้วที่มหาลัยแห่งนี้ก็ผมคิดว่าหัวก้าวหน้ามากเลยนะครับในแง่ของการ ทำกิจกรรมหรือทำนโยบายที่ให้ความสำคัญกับผู้หญิงในมหาวิทยาลัยนะครับ อาจารย์หลายๆท่านยกตัวอย่างมาเรื่องนึงนะครับนั่นก็คือเรื่องของการล้อเลียนที่เกิดขึ้นใน ในห้องเรียนนะครับสมมติว่าถ้าเกิดว่ามี อาจารย์ที่ล้อเลียนนักศึกษาที่เป็นผู้หญิงหรืออาจารย์ผู้ชายที่ล้อเลียนนักศึกษาที่ล้อเลียนอาจารย์ที่เป็นผู้หญิงเนี่ย ก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่มากนะครับใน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 ธรรมศาสตร์นะคือไม่ยอมให้เกิดขึ้นเลยในในเรื่องแบบนี้นะครับ ซึ่งในแง่ของการทำงานเนี่ยจริงๆแล้วในดีเทลธรรมศาสตร์ก็มีการทำโปรโตคอลหรือมีการทำนโยบายเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วเมื่อบวกรวมกับเรื่อง ยู เอ็น Women เนี่ยคือ ทั้งสององค์กรเนี่ยพยายามที่จะผลักดันเรื่องนี้ให้มันเกิดขึ้นจริงนะครับแล้วก็เริ่มต้นจากสิ่งที่เกิดขึ้นในในรั้วมหาวิทยาลัยนะครับซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากครับก็เป็นหนึ่งในจุดที่เป็นหนึ่งในสถานที่ที่น่าสนใจมากๆเกี่ยวกับประเด็นนี้นะครับ ชุมชนบางลำพูจริงๆแล้ว ที่นี่เนี่ยก็มีหลายท่านแนะนำมาครับมีตั้งแต่ถ้าพี่ปุ้มพี่สันติก็แนะนำมานะครับพี่เป้ก็พูดถึงจากคาเฟ่เวลโดมนะครับแล้วก็มีอีกท่านนึงก็คือพี่ทิศนะครับจากเพจปั่นมุนนะครับปั่นมุนนี่เป็นเป็นเหมือนชุมชนนักปั่นที่เชี่ยวชาญการปั่นจักรยานในกรุงเทพและในเมืองเล็กๆที่ ชอบปั่นไปบนเส้นทางที่ค่อนข้างแคบ ลุยไปตามตรอกซอกซอยต่างๆนะครับแต่ว่าสนุกมากนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวนิวไม่ได้ตอนหลังๆนี่ผมจะลองเล่าเรื่องปั่นหมุนให้ฟังนะครับเรื่องมันสนุกมากจริงๆหลายๆคนก็แนะนำที่ชุมชนบางลำพูมานะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งที่แนะนำมาด้วยก็คือ พี่ต่อนะครับพี่ต่อก็เป็นหนึ่งใน ทีมทีมงานอดีตทีมงานของกรุงเทพมหานครที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องชุมชนมานานนะครับผม ที่บางลำพูเนี่ยมีผู้หญิงท่านหนึ่งที่สำคัญมากๆกับชุมชนแห่งนี้นะครับนั่นก็คือป้านิดนะครับป้านิดเนี่ยเป็น เป็นเหมือนผู้นำผู้หญิงคนแรกๆของ ประชาคมบางลำพูนะครับประชาคมเนี่ยถ้าแปลภาษาอังกฤษก็คือ community นะครับซึ่งมันจะมีความหมายที่ค่อนข้างลึกและใหญ่กว่าคำว่าชุมชนไปพอสมควรเหมือนกันนะครับ บางลำพูเนี่ยพยายามที่จะ ลุกขึ้นมาช่วยเหลือคนในชุมชนด้วยการ พยายามดูว่า คนที่อยู่ในชุมชนเนี่ยต้องการอะไรแล้วก็ เขาออกมาสนับสนุนหรือว่าออกมาพยายามเรียกร้องให้รัฐเห็นความสำคัญนะครับปานิดก็เป็นหนึ่งในคนแรกๆของของชุมชนที่พยายามลุกขึ้นมา ลีดนะเป็นเป็นเป็นเหมือนผู้นำของของบางลำพูนะครับทำโครงการหลายอย่างมากมากเลยนะครับผม ปานิดเนี่ยจริงๆตอนนี้อายุเยอะมากแล้วนะครับแต่ว่าก็มีคนที่มาสืบสานงานต่อหลายๆคนนะฮะหนึ่งในคนที่เด่นๆมากก็คือน้องต้านะครับน้องต้านี่เป็นหนึ่งใน คนขับเคลื่อนงานสังคมนะครับของที่บางลำพูนะครับแล้วก็เป็นหนึ่งในคนทำงาน โครงการที่ชื่อว่าไกด์เด็กบางลำพูนะครับไกด์เด็กบางลำพูก็คือการรวบรวมเอาเด็กที่อยู่ในชุมชนเนี่ยมาทำงานเชิงท่องเที่ยวนะครับแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวที่อยู่ในบางบางลำพูนะครับซึ่งมีสิ่งที่น่าสนใจเยอะมากเลยนะครับผมช่วงก่อนโควิดเนี่ยจะเป็นช่วงที่ไกด์เด็กบางลำพูเนี่ยทำงานกันเยอะนะครับแล้วก็ตื่นเต้นกันมากๆทำงานกันดีมากๆนะครับผมโควิดหายไปแต่ว่าโอเคตอนนี้เขาก็เริ่มเริ่มกลับมาใหม่แล้วบางลำพูก็เป็นหนึ่งในชุมชนที่สามารถพูดถึงเรื่องความสำคัญของ ผู้นำในระดับชุมชนเหมือนกันนะครับ ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วปานิดเนี่ยเป็นเหมือนไอดอลของหลายๆชุมชนนะครับหลังจากที่แกคือลุกขึ้นมาหลีบางลำพูเนี่ยมันก็เกิด สร้างแรงกระเพื่อมสร้างแรงบันดาลใจให้หลายๆชุมชนได้ได้ทำตามเช่นเดียวกันนะครับผม แล้วก็พอผมคุยกับทางทางน้องต้าเนี่ยก็มีการตั้งข้อสังเกตว่าจริงๆแล้วเนี่ย ไม่ใช่แค่เฉพาะบางลำพูครับชุมชนใน กรุงเทพหรือในหลายๆจังหวัดเนี่ยก็มีผู้หญิงเป็นคนที่เป็นคนนำชุมชนเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ มีความรู้สึกกันเองนะครับคุยกันเองสองสองสองคนว่าเออจริงๆแล้วการให้ผู้หญิงเป็นคนนำชุมชนเนี่ยมีข้อดีหลายหลายด้านเหมือนกันนะโดยเฉพาะในแง่ของการพูดคุยกับทางภาครัฐนะครับการเป็นผู้หญิงก็อาจจะ ทำงานเดินหน้าหรือประสานงานได้ค่อนข้างอ่อนน้อมและก็นุ่มนวลมากกว่านะครับผม สถานที่สุดท้ายที่เราเลือกที่จะเป็นเป็นจุดที่เราอยากจะใช้เป็นเป็นเหมือนจุดหยุดจุดแวะพักของทริปจักรยานนี้นะครับ และก็อยากเล่าเรื่องที่นี่ด้วยนั่นก็คือวัดเทพธิดารามวรวิหารนะครับ วัดนี้จริงๆแล้วพี่ต่อกับพี่ทิพย์เขาก็เล่าให้ผมฟังหลายๆด้านนะครับ แต่ว่าถ้าโดยสรุปเนี่ย คือ ต้องมีต้องต้องเล่าที่มาของมันไกลนิดนึงนะครับ ก็คือว่า จริงๆแล้วในสมัยก่อนเนี่ย กรุงเทพไม่ได้มีความบันเทิงมากนักนะครับ วัดเนี่ยจะเป็นเหมือน ภาษาอังกฤษอาจจะเรียกว่าเป็น entertainment complex นะครับ คือเป็นเหมือนห้างนะพูดง่ายๆเป็นเหมือนศูนย์รวมความบันเทิงของคนยุคก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานวัดงานดนตรี แหล่งเจอคนใหม่ๆเนี่ยส่วนมากก็จะมาเจอกันที่วัดนะครับ วัดเป็นเหมือนศูนย์รวมของชุมชนนะครับ เพราะฉะนั้น เนื่องด้วยมันสำคัญขนาดนี้เนี่ย ใครก็ตามที่พยายามที่จะ สร้างวัดขึ้นมาเนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งในถือว่าเป็นเรื่องใหญ่มากใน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 ยุคนั้นนะฮะ ทีนี้ คนในกรุงเทพเนี่ยสมัยก่อนถ้าเกิดว่าเขามีเงินมากๆเนี่ย ก็อาจจะเหมือนคนรวยสมัยนี้นะครับ คือเขาก็พยายามที่จะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันสำคัญหรือว่าไม่คือไม่ไม่ได้อยากเก็บเงินไม่ได้เฉยแต่อยากจะอุทิศกลับคืนให้สังคมด้วยนะครับ หลายๆคนมีมีความต้องการแบบนั้นนะครับ หนึ่งในตัวเลือกที่หลายๆคนแนะนำที่ที่หลายคนในในยุคใน กรุงเทพในยุคนั้นนิยมที่จะทำกัน ก็คือการ ออกทุนสร้างวัดให้นะครับผม ซึ่งการสร้างวัดเนี่ยจริงๆแล้วก็มีหลายเป้าหมายมีหลายปัจจัยนะครับ การสร้างวัดของของคนยุคนั้นเนี่ยเขาคิดว่าการสร้างวัดได้เป็นเหมือนการทำบุญครั้งใหญ่นะครับ เป็นเหมือนการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล หรือว่าการอุทิศกุศลให้กับคนที่เขารักนะครับผม ซึ่ง ผู้นำในชุมชนหลายๆคนเนี่ย เลือกที่จะสร้างวัดเนี่ยให้กับอุทิศให้กับคนที่เขารักนะครับ บางคนก็เป็นคนใน ในตระกูล บางคนก็เป็นคนที่แบบเป็นเจ้านายที่ที่เคารพรักกันอะไรเงี้ยครับผมวัดเทพธิดาเนี่ยจริงๆแล้วก็เป็นการสร้างให้ ผู้หญิงท่านหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นเป็นเหมือน อาจจะเป็นเหมือนเครือญาติ ผมอาจจะไม่ไม่แม่นเรื่องเรื่องลำดับชั้นมากนักนะครับ แต่ว่าเป็นเครือญาติหนึ่งใน เครือญาติของทางรัชกาลที่สามนะครับผม ยุคนั้นก็ถือว่าวัดเทพธิดาเนี่ยเป็นการสร้างวัดเพื่ออุทิศให้กับผู้หญิงนะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งเป็นเป็นคอนเซ็ปต์ที่ค่อนข้างใหม่มากในยุคนั้นเนาะเพราะว่าการสร้างวัดเนี่ยสมัยก่อนเขาก็ไม่ได้คือเขาเขาสร้างอุทิศให้ให้คนก็จริงแต่ส่วนมากเป็นผู้ชายนะครับ การสร้างวัดให้ผู้หญิงเนี่ยไม่ค่อยเกิดขึ้นนะครับวัดเทพธิดาเป็นถือว่าเป็นวัดแรกในกรุงเทพที่ทำแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เป็นหนึ่งในวัดที่พอทำขึ้นมาแล้วเนี่ยก็สร้างแรงบันดาลใจให้ให้คนอื่นๆเนี่ยทำทำต่อๆกันมานะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามีวัดไหนก็ตามที่ มีความเกี่ยวคือชื่อตัวชื่อวัดเนี่ยฮะถ้าสังเกตให้ดี ถ้าชื่อวัดมีความเป็นผู้หญิง หรือมีคำแปลที่แปลว่าผู้หญิงอยู่ในอยู่ในอยู่ในวัดเนี่ยก็ถือว่าเป็นวัดที่ สร้างเพื่ออุทิศหรือว่ามีความเกี่ยวข้องกับผู้หญิงนะครับซึ่งมันก็เริ่มต้นมาจากวัดเทพธิดานะครับทำเป็นวัดแรกนะครับ ด้วยความที่เป็นวัดที่ออกแบบโดยมีความเขามีบริบทเกี่ยวกับผู้หญิงอยู่ในอยู่ในอยู่ในความคิดนะครับ สถาปัตยกรรมที่อยู่ในวัดเนี่ยก็เลยพยายามที่จะ ทำให้มันแตกต่างจากวัดทั่วๆไปนะครับเป็นวัดที่ ถ้ายกตัวอย่างหลักๆก็น่าจะมีสองข้อนะครับข้อแรกคือพระพุทธรูปสีขาวที่อยู่ในในวัดเนี่ยปกติพระพุทธรูปในวัดเนี่ยเขาค่อนข้างจะสร้างให้มันดูใหญ่โตโอ่อ่าอลังการนะครับแต่ว่า ด้วยความที่เขาสร้างให้ผู้หญิงเนี่ยทางทางคนออกแบบเขาก็คิดว่าเออเขาอยากจะทำให้ทรงของพระพุทธรูปเนี่ยมันเล็กลงนะครับเพื่อให้เข้ากับ สรีระของผู้หญิงนะครับนี่เป็นความเชื่อของคนยุคนั้นนะฮะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือมีพระพุทธรูปที่เป็น รูปปั้นของภิกษุณีนะครับผมก็อยู่ในตัววัดเช่นเดียวกันก็เป็นหนึ่งในหนึ่งในสิ่งที่เด่นมากของวัดเทพธิดารามวรวิหารนะครับผมทริป A Safe Journey with Her เนี่ยก็ เลือกที่จะ ปั่นจักรยานเพื่อไปแวะใน สามสถานีสถานสถานที่นี้นะครับผมแล้วก็ให้คนที่เป็นเหมือนเจ้าบ้านของสถานที่นั้นเนี่ยเล่าเรื่องความสำคัญของของสถานที่นั้นนะครับ ที่ธรรมศาสตร์ก็มีมีอาจารย์โรจน์นะครับออกมาพูดถึงเรื่องเรื่องเอ่อความสำคัญของของตัวธรรมศาสตร์แล้วก็งานที่ทำกับ ยู เอ็น Women นะครับที่บางลำพูก็ปานิชออกมารับแขกด้วยตัวเองนะครับถือเป็นครั้งแรกที่ปานิชออกมาจากบ้านในรอบ สองสาม ปีเลยนะครับผมเนื่องจากโควิดก็แกก็อยู่บ้านตลอดนะครับมีน้องต้าแล้วก็ไกด์เด็กบางลำพูออกมาพูดเรื่องความสำคัญของชุมชนบางลำพูนะครับ วัดเทพธิดารามวรวิหารก็มีพี่ต่อนะครับก็มาเล่าเรื่องที่มาที่ไปของวัดนี้ให้ฟังนะครับก็ถือว่าเป็นการเล่าเรื่องผู้หญิงในแองเกิลสามด้านที่ค่อนข้างแตกต่างกันนะครับแต่ว่าก็สามารถบ่งบอกความสำคัญของผู้หญิงในสังคมนะครับแล้วก็สะท้อนประเด็นเรื่องของความเท่าเทียมของที่เกี่ยวกับทางด้านเพศในกรุงเทพนะครับผมผมว่าก็เป็นหนึ่งในกิจกรรมที่น่าสนใจนะครับผมทริปนี้ ตอนช่วงที่ทำงานจริงๆก็มีการประสานงานกันค่อนข้างหลากหลายนะครับในทริปนี้จริงๆแล้วมันไปเริ่มที่ มิวเซียมสยามนะครับซึ่งจริงๆแล้วเป็นหนึ่งในองค์กรที่ จับขาดไปไม่ได้เลยนะครับถือเป็นถือเป็นเจ้าบ้านของของทริปนี้นะครับผมทริปเนี่ยเริ่มที่มิวเซียมใช่ไหมครับแต่ว่าที่ตัวมิวเซียมเองก็จะมี องค์กรที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่อง ความรุนแรงในผู้หญิงเนี่ยมาออกบูธมาเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ต่างๆด้วยนะครับผม ในวันที่ปั่นเนี่ยทางกรุงเทพมหานครก็มีการเชิญท่านผู้ว่าชัชชาติสิทธิพันธ์นะครับก็มาร่วมเปิดงานด้วยนะครับก็มีการเริ่มปั่นจากมิวเซียมแล้วก็แวะไปตามจุดต่างๆนะครับ ผมรู้สึกว่าทริปนี้น่าจะเป็นทริปขนาดใหญ่ทริปแรกที่จัดในช่วงสองปีนี้มาเลยนะครับก็คือก่อนนั้นนี่น้อยมากๆนะครับที่จะมีทริปในลักษณะของของ ลักษณะแบบนี้นะครับคนนี่น่าจะประมาณหลักหลักร้อยกว่าคนไม่ถึงสองร้อยนะครับน่าจะประมาณสักหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ แล้วก็มี จักรยานนะครับให้ยืมจากทางปันปันด้วยนะครับปันปันที่มาอยู่ในทีมนี้ถือว่าเป็นปันปันเวอร์ชัน อาจจะเป็นเวอร์ชันสองนะครับถ้าผมจำไม่ผิดก็เป็นหนึ่งในปันปันเวอร์ชันที่ปรับปรุงนะครับ ต่อไปนี้จักรยานปันปันเนี่ยจะไม่ได้มีสถานีตายตัวเหมือนที่เราคุ้นเคยนะครับแต่มันมันจะเป็นจักรยานในลักษณะของ dockless ก็คือไม่มีสถานีอยู่ที่ไหนก็สามารถไปปลดล็อกใช้เปิดแอปแล้วก็ใช้อันนำมาใช้ได้นะครับตอนนี้กรุงเทพมหานครก็พยายามนำปันปันเนี่ยมาเริ่มใช้นะครับโดยที่เขาเปิดตัวจักรยานรุ่นนี้ในทริปเราเนี่ยในในทริป A Safe Journey with Her เนี่ยเป็นครั้งแรกเช่นเดียวกันนะครับก็ถือเป็นหนึ่งในกิจกรรมที่น่าสนใจนะครับทริปนี้ก็ถือว่าจบไปได้ด้วยดีครับผมก็ต้องขอบคุณหน่วยงานทุกๆท่านนะครับอ้ออีกคนหนึ่งที่ขาดไปไม่ได้เลยนะครับผมก็คือสายตรวจจักรยานจากสน.ชนะสงครามนะครับสายตรวจจักรยานนี่เป็นเป็นถือว่าเป็น โครงการรับอาสาสมัครนะครับ สอนเกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยการจักรยานนะครับแล้วก็ ถือว่าเป็นหนึ่งในองค์กรที่มีเป็นการรวมตัวกันระหว่างคนธรรมดากับตำรวจจากสน.ชนะสงครามเนี่ยมาทำงานเพื่อ ให้ความสะดวกให้ ในแง่ของความ ความสะดวกนะครับเอาถ้าถ้าเกิดว่าเอาเอาเอาเรื่องเอาเรื่องหลักๆนะครับเกี่ยวกับการใช้จักรยานในในกรุงเทพนะครับก่อนหน้านี้สน.ชนะสงครามกับโครงการสายตรวจจักรยานเนี่ยก็จะทำงานไปดูช่วยดูแลตามทริปต่างๆนะครับที่จักรยานที่อยู่ในกรุงเทพ พักหลังๆเนี่ยไม่ค่อยมีงานแบบนี้สักเท่าไหร่นะครับงานนี้ก็ถือว่าเป็นงานใหญ่ครั้งแรกๆของเขาในรอบ สองสาม ปีมานี้เช่นเดียวกันนะครับสายตรวจจักรยานก็ช่วยหลายด้านมากนะครับทั้งในแง่ของการ มาออกแบบเส้นทางในรอบสุดท้ายนะครับแล้วก็ดูแลขบวนต่างๆซึ่งการดูแลคนหนึ่งร้อยห้าสิบคนในทริปนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องท้าทายมากๆนะครับผมอยากจะขอบคุณทางสายตรวจจักรยานด้วยเช่นเดียวกันนะครับถ้าเกิดเราฟังอยู่ เอ่อ A Safe Journey with Her อาจจะไม่ใช่อาจจะไม่ใช่กิจกรรมแรกและกิจกรรมเดียวที่พูดถึงเรื่อง ความสำคัญของการแก้ปัญหาความรุนแรงกับผู้หญิงนะครับแต่ผมว่ามันก็เป็นหนึ่งในกิจกรรมที่พยายาม พูดเรื่องนี้ด้วยวิธีการที่มันค่อนข้างแตกต่างออกไปนะครับเป็นกิจกรรมที่ไม่ได้เป็นแค่การแปะบอร์ดหรือจัดนิทรรศการหรือจัดเสวนาอย่างที่เราเราคุ้นเคยแต่พยายาม ให้คนได้เข้าถึงเรื่องราวเหล่านี้มากขึ้นผ่านเครื่องมือใหม่ๆนะครับในที่นี้ก็คือเป็นทริปจักรยานปั่นเที่ยวชมในเมืองก็ทำให้คนได้เห็นความสำคัญของผู้หญิงในสังคมนี้มากขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ ขอบคุณผู้ฟังที่ติดตาม New Bike Day ตอนนี้นะครับพบกันใหม่ตอนหน้าครับสวัสดีครับ
New Bike Day Podcast เรื่องดีๆจากโลกจักรยาน โดยเอี่ยวศิวภาคเจียนวนาลี